หารถบ้านสุดคุ้มอยู่ใช่ไหม ต้องคันนี้เลย Toyota Vios 1.5 Mid ทั้งหล่อ ทั้งทน ทั้งประหยัด ขับดีไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไฟเลยนะคะ ไฟจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟ Daytime Daylight มาให้แล้วนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบสปอร์ตสีดำเงาเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ ทำให้ Vios คันนี้ลุคสปอร์ตลุคเท่ๆขึ้นไปอีก กระจกนะคะ กระจกมองข้างทั้งสองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ มีไฟเลี้ยวพร้อมมาให้ในตัวเลยนะคะ เราเข้ามาชมข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในนะคะจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกับสี rose gold สวยงามหรูหรา พร้อมความเท่มาในตัวเลยค่ะ เบาะนะคะ ปกตินะคะ เบาะของ Toyota Vios จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่รุ่นนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนัง เดินด้ายด้วยสีเทานะคะทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยค่ะ ส่วนสีรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ข้างประตูฝั่งคนขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างประตูฝั่งคนขับ หรือด้านฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีสี rose gold ตัดอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มที่ปรับกระจกไฟฟ้าค่ะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงรถค่ะ นี่เยอะมาก ด้านนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเปิดฝาท้ายค่ะ เปิดฝาน้ำมันนะคะ ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสลับกับสี rose gold ค่ะ ช่องแอร์ฝั่งด้านคนขับนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดสลับกับสี rose gold เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมข้างในกันดีกว่าค่ะ หน้าปัดนะคะก็จะเป็นหน้าปัดแบบอนาล็อกค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนแล้วค่ะ แอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้เหมือนกัน ช่องตรงกลางนะคะ เป็นช่องแสดงอุณหภูมิค่ะของแอร์ อันนี้จะเป็นช่องที่จุดบุหรี่นะคะ หรือว่าที่จุดบุหรี่ ส่วนเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ แบบขั้นบันได เบรกมือนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันดีกว่าค่ะ ห้องโดยสารของ Toyota Vios คันนี้นะคะ เบาะหลังค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ กว้างขวางสามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ ฝั่งประตูฝั่งผู้โดยสารทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ ตรงที่ปรับกระจกค่ะ ก็จะเป็น แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ เป็นสีโรสโกลค่ะตรงนี้ มาดูห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ว่าสามารถเก็บได้เยอะขนาดไหน นี่ค่ะ ท้ายรถนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะๆเลยได้เยอะมากเลยค่ะ กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่อย่าง 29-30 นิ้วนะคะ สามารถใส่ได้ประมาณ 2-3 ใบเลยนะคะ เหมาะมากๆกับเพื่อนๆที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ แล้วขนสัมภาระไปเยอะมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะจะมีกล้อง ข้างหลังมาให้ด้วยนะคะ ข้างหลังนะคะก็ยังจะมี ข้างหลังนะคะยังมีไฟทับทิมมาให้ด้วยอีกนะคะ กระจกนะคะก็ยังเป็นกระจกแบบเดิมๆค่ะ มาจากโรงงานเลย มีโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ มาดูส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เป็นเครื่อง VVTi ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ยังดูสะอาด น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลน็อตทุกตัวนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะ บริษัทของเรานะคะ ไม่รถทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีกลับสี และกอไม้แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของการดูแลรถนะคะ เพื่อนๆท่านไหน รับรถจากเพชรยนต์ไปแล้ว ถ้ารถมีปัญหานะคะ สามารถนำรถเข้ามาเช็คได้ภายในระยะเวลา 30 วันค่ะ ทางบริษัทของเรามีประกันตัวรถให้ 30 วันเท่านั้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับ Toyota Vios 1.5 Mid สีขาวคันนี้ค่ะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะ Vios คันนี้นะคะ จะเป็นปี 2020 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังมองหารถบ้านขนาดเล็กนะคะ ใช้งานง่ายได้ทุกวันใช้งานเป็นประจำ เดินทางทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถได้เลยค่ะ อยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย 95 นะคะ เพชรยนต์บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 สาขาค่ะ คือมีสาขาสุวินทวงศ์ 46 สาขาเสรีไทย 95 และสาขาเสรีไทย 68 รถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาชม เข้ามาดูรถคันจริงได้ค่ะ ไม่ได้มีแค่ Vios คันนี้นะคะ มีไม่ว่าจะเป็น SUV กระบะ หรือรถตู้ของบริษัทของเราก็มีนะคะ และที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ยังมีบริการรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ ทั้ง 77 จังหวัดเลยเป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ ไม่ว่ารถของเพื่อนๆนะคะ จะเสียที่ไหนจะรถสตาร์ทไม่ติดที่ไหนนะคะ โทรแจ้งเราค่ะ เรามีรถสไลด์รับถึงที่แน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เมย์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเมย์ไว้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ